พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม 2564 วันอาทิตย์ครับมื้อนี้ หลังจากเมื่อวานนี่ที่บ้านเฒ่ากิติชัยบาลี บ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ฝนตกเบิดมื้อมื้อวานวันเสาร์ครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์นี่ก็คาดว่าสิตกเบิดมื้อคือกันครับ เหตุผลฟ้าก็เป็นอย่างยุ่ยๆ บ่เห็นฟ้าบ่เห็นแดดเลย ตั้งแต่ตื่นขึ้น คาดว่ามื้อนี้ก็คงสิเบิดมื้อคือเก่าเป็นมื้อที่สองครับ ปีนี้คิดว่าคงจะเป็นปีที่ฝนดีที่สุดของบ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ตกมาแล้วตั้งแต่เช้าครับ ตั้งแต่มื้อเช้านี่ ยังบ่ทันมีเข้าล่างบ่สิเอียน ก็คงสิเป็นเบิดมื้อแล้วครับ มื้อนี้เฮ็ดคลิปลงให้พี่ให้น้อง ผู้ที่อยู่เมืองไทยเมืองลาง อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยได้เห็นกันว่าบ้านเฮาบ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด ปีนี้ฝนดีเด้อ คุณฟ้า เบิ่งฟ้าครับ ที่ให้เบิ่งฟ้า ฟ้าบ่มีเข้าว่าสิเบยสิออกแดดเลย เจ๊ะมืดอื้อคือ สุดท้ายพี่น้องเบิ่งไปจักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น้ำบ่ทันได้ท่วมหนทางดอก บ่ทันได้ท่วมถนน เพราะว่าท่อระบายใช้ได้นะครับ ท่อระบายหน้าบ้านก็ใช้ได้อยู่นะครับ มันก็เลยบ่ท่วมถนนนะครับ พี่น้องที่ไปทำงานที่กรุงเทพฯ บ่ต้องเป็นห่วงครับ บ้านโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด ได้เฮ็ดนาดีอยู่ดอก บ่ต้องห่วง ปีหน้าฟ้าใหม่ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมายามบ้านยามเฮือน ก็สีข้าวลงไปกินกรุงเทพฯ ได้ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ แต่ว่าช่วงนี้ก็โควิด เฒ่ากิติชัยก็บ่กล้าออกไปทางไหนดอก ย้าน คือโรคโควิดนี่ ถ้าติดผู้ใดก็บ่มีคนไปกล้าถามข่าวดิ สมมุติว่าตายก็บ่มีคนกล้าไปเผา ก็เลยต้องเซฟตัวเจ้าของอยู่บ้าน ฝนตกก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ เอาส่ำนี้ให้พี่น้องเบิ่งครับ สวัสดีครับ